สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่นอร์เวย์เด้อพี่น้องยายพรสิ พาไปย่างในเมืองพี่น้อง เอาสิไปเส้นทุ่มกันพี่น้องไป นั่งรถเบิงวิวทิวทัศน์ไปสั่นละค่ะ คุณน่ะวิวสวยสวย ไปในเมือง เดี๋ยวเฮาสิไปข้างนอกพี่น้องโอ้ ปิดประตูก่อน นี่ล่ะ น่าอยู่มากพี่น้องค่ะโอ้ยเฒ่ามากก็อยากอยู่จังสี่เลยเนาะติด ชมวิวทิวทัศน์ทะเล เดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรุมกันก็ไม่ไกลพี่น้องเดินไปก็ได้แต่ว่ามันเป็นเนินเป็นขึ้นเป็นลงอ่ะแม่พี่น้องย่างขึ้นย่างลงเป็นเนินมันเมื่อย
ไปข้างนี้ก็ขับหมดแล้ว
นะ
Taklyft.
นี่แหละแล้วเจ้าเสียออกเอาออก That maybe you can park parking also take
Ja.
โอ้บางนี่สิสร้าง
oh very nice
Ska
อพาร์ตเมนต์
You can open shop there.
sea view บ่ บัดนี้
Open shop <laughs> เอาเงินที่ไหนมา
Shop there. Ja, for sell.
open
Or some
<laughs> เว้าง่ายเนาะเออฉันสอก
altan. You can beer shop sell.
สวยแท้
Ja.
บ้านหลังนั้นนั่นต่างชาติเด้พี่น้อง คนนั่นโปแลนด์หลังบักใหญ่แต่เจ้าของ ประเทศบ้านหลังน้อย ประมาณนี้แหละสวีเดนคือกันพี่ โอ้ยสวยงาม
Yeah, extra.
สวยงามบรรยากาศสวยงามนะคะ ห้องหงส์หรือห่านหงส์แหละ หงส์
Skal se etter fiskene når de kommer inn der da.
หงส์ สวยหงส์คู่มันชอบไปเป็นคู่เนาะหงส์เนาะ
Det er liksom det som er å speide etter når de kommer inn.
นี่พี่ น้องผ้าวิวทะเล
De gamle fiskerne.
อ่า
ทะเลนอร์เวย์แถวนี้มีหอยไหม
มี แต่ไม่รู้ตรงนี้
The bird. One you see the bird.
อ๋อ
ถ้าเหมือนงามเลยนะ
เออมันบ่มีแดดเนาะเสียดายไม่มีแดดวันนี้สวยงาม
ถ้าซีรีส์
เนี่ยดูสิที่เขานั่งกินร่มชมวิว
นั่งอาบแดด หลอกก็หลอกผู้หลังลงแล้วนี่เอ็นไงนะมีไฟในยามแลง
อ๋อ เออแต่ว่าวันนี้อากาศไม่ดีเลยฝนตกลิน ฝนตกลินฝนตกลินฝนฟังพุ่นก็เป็นเขา
มัน
ฝั่งนี้ก็เป็นอุ้ยสวยพี่น้องสวยเออสวยฝนทะเล
ทางเรือเราจะมาขอ
ทะเลทะเล
กางเต็นท์ เอาปันมาที่
นะ
<laughs>
นี่นะ
Det er jeg som klipper
สวนหย่อมนี่ สวยนะ
hekkene her òg.
เนาะ
อันนี้ของคอมมูนพี่น้องของคอมมูน
คมนะเราเฮ็ด
Bär i kaktus.
เราเฮ็ด
ยอ
เราตัดมาเลย
Så det er begynt å gro opp igjen.
พ่อใหญ่นี่แหละ
Det er begynt å gro opp igjen.
เนี่ยแฟนหลานสาวเฮ็ดงาน ทำงานที่ของคอมมูนใช่ไหม
จาก รัฐบาลถ้าเป็นรัฐบาลของบ้านเราเรื่องงานรัฐบาล
เอ องานของรัฐ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะทำงานเป็นพนักงานรัฐบาล ของคอมมูน ก็เป็นทำสวน
เราเอาส้มสวนทั้ง
เออ
ไป มันจะมีเป็นโซ่ของไทยของมันนะ
กิน เออ
แผนกไปแผนกมัน
ค่ะ
แต่เราบ่เป็น
ลงย่างบ่ได้
เราบ่เป็น
โอ้ย
In the window.
เฮียนในเฮียน
<laughs> บ้านช่วงบังกะโลบ้านแบบใหม่พี่น้อง
Ja. Vinka, vinka.
ปิงกาปิงกานั่งเฝ้าบ้านเนาะน่ะเนาะ
ปิ้งแก นั่งเฝ้าบ้านยามมื้อแลงมาสิไม่แน่เดียว
<laughs> ย่ามมาแรงมาว่าอันตื่นนะ นะพี่น้องสวยงาม ไปบ้านนี่
Ja.
You say never, never, nabo.
โอเค
Ja, never.
ไปแล้ว
Takke, ja, der. Ja.
สวยฝนตกพี่น้องต้องปิด
Ja.
กระจก
Ja. เออหน้าปิดลงได้เมื่อกี้เราปลดล็อกของเด็กหน่อย
เออ
ยืนละโซเฟียมันนั่งข้างหลังมัน
ฝนมันตกลิ้นมาซาน
ดอกไม้งามๆแถวนี้ตัดถนน Små veien ยิน
Children ta hand om vägen.
เนี่ยหลังงามๆน่ะ
เออ
งาม
ดอกไม้สวยๆ
Is
ไปไหน จะลงเหรอ
หน้าตองหน้าตาเออลงยางบ่นิดนึง
เดี๋ยวจะไปโก ลิตเติ้ล
So peace.
มาเบิ่งร้านขายป่าพี่น้องโอ้เป็นเวลคัมเมนนี่ ร้านโอ้กินดอกไม้เลยเนาะค่ะ กินดอกไม้เด้
That you like smoke, but no, no, this not smoke.
Smoke night we don't like. Ja, det er ferdig.
โอเค เด้
Vi kan betale det. Ja, takk.
ไปเลย
Ja. กินอยู่ปานนั้นอยู่
บอ
Is there?
ไป
Ja,
ได้แล้ว โอ้ยมีขนมปัง
อันนี้น่าเฮ็ดก็แซ่บ
เออ เมื่อ กุ้งกั้งกุ้งกั้ง
ถ้ามันสีซื้อแล้วก็บ่กินเนี่ยนะ
บอ ซื้อซื้อได้เดียวนี่บ่ซื้อให้เฮาพร้อมเด้บอกเฮาซื้อ
บ่นั่น
ซื้อซื้อเออปานเพิ่นกินน่ะนะที่แท้บ่กินนี่
นี่นะ
อันนี้กุ้งกั้งแม่นบ่
กั้ง
อันนี้กั้งนะคะ หกตัว
กับกุ้งน้อย
หกตัวมันพอครึ่งโลบ่นี่
บ่พอเครื่องโลเขาว่า เขาสั่งแล้วมันบ่น่าเครื่องโล
หกตัวนะคะ ครึ่งโลกับ100กว่าบาทนี่ละมั้งโอ้อัน300กว่าบาทเนาะถ้าเป็นบาทเนาะที่นี่ก็สิ100กว่าคน
อ่า
อันนี้กุ้งนี่สดแซ่บนะคะ แซ่บค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว อยู่ว่าสิ่งนี้
ร้านที่ไปซื้อมานี่ได้นะซ้ำนี่นะ ทั้งหมดนี้ก็400กว่าคนเนาะ
400กว่า
400กว่าคน ก็ได้อันนี้ครึ่งโล
พี่ไปใส่หัวแพงแพงแพง
อันนี้ครึ่งโล
เนี่ยแพงว่าแพงแพงแพงสิ
นี่ เออ นี่ละ แต่แซ่บกั้งนี่บ่ฮู้ยังบ่เคยกินจักเทื่อนะกั้ง
โอ้ยได้กินน้ำเน่าสามทีเทือนี่เราไปตกมาแต่มันจะเป็นหนา
เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆกิน มีโอ มีมะขอยน้ำ รวมแล้วมี
มาเลยนะ
หอยแมงภูน้ำพี่น้อง มันก็เลย
Thank you.
ทั้งหมดเป็น 400กว่าบาทโอ้400กว่าคน
ไอ้บาร์บีคิว
1,000กว่าบาท
เอาจริง
เดี๋ยวมากินนำกันจ้ะ เอาสิ cooking คือสิมีน้ำองุ่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
Okej.
โอเคจ้าเดี๋ยว
Det kanske slöt lite.
เราก็จะกินกับตำบักหุ่งละพี่น้อง แบบนี้ แซ่บๆจ้า
Jag har lärt
โอ้ยมาพี่ น้องกับข้าวสดๆขึ้นจากทะเลนะคะนี้
one bad word.
ขึ้นจากทะเลค่ะบักฮงกับสดๆจากต้น
เลย ไร
<laughs> ต้นบะมี่เพื่อนอันนี้
อร่อยไม่ได้สวยใช่ไหม เอออร่อย
อร่อย
มากมาก
สวยป่ะจ๊ะ
สวยไหมมันใส่ก็เป็น
อาหารสวยมันว่าอร่อยค่ะนี่
นี่ แบบหลาย
แซ่บหลายชัดค่ะ มาเด้อจ้าบาดนี้กินข้าวได้อบาดนี้แนวกินนี่แหละตำบักฮงอันนี้เหลือมาว่านเนาะบาร์บีคิว
มันภาษาอีสานอะไรเบิด เอาเทียบมากินไหม มาเทียบนี่
นี่ อันนี้กุ้งกั้งพี่น้องแซ่บ
มาเทียบนี่ไหม
มาเด้อมาเด้ออันนี้ มาเทียมมาเหรอ
มาเทียบอยู่ในนี่แม่บ่ออก
เอาเหรอ โอเคจ้ากินข้าวก่อนจ้า มาเด้อบาดพี่น้องกินข้าวเด้อบาดนี้ มาจ้ามากินนำกันจ้า คนนะ อันนี้เหลือจากมาว่านนี่ สดๆจากทะเลค่ะ พี่น้องมาเด้อจ้ากินนำกันจ้าไปละค่ะกินข้าวค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ